ขอขอบคุณเพจผู้แปล แปลจนหลังดอก V2 เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ไปรับฟังกันเลย Let's go
เธอกับเขาไม่ใช่แค่เพื่อนสมัยเด็กธรรมดาธรรมดาละสิ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนรองประธานจะเคยเล่าว่ามีผู้หญิงที่เคยคบด้วยเมื่อสมัยก่อนอยู่นี่นะ อืม ฮะ พี่ก็เลยคิดว่าเป็นหนูสินะคะ แต่ว่าทำไมพี่ถึงดูสนใจเรื่องนั้นจังเลยล่ะคะ จู่ๆแค่นึกสงสัยเรื่องแฟนเก่าของไปเสี่ยวขึ้นมางั้นเหรอ อะถ้าจะไม่ผิดก่อนหน้านี้เหมือนพี่จะบอกว่ามีคนที่แอบชอบอยู่นี่เนอะ อย่าบอกนะคะว่าคนที่พี่จะไปสารภาพรักด้วยน่ะคือ ว่าไงล่ะคะ เออ ใหญ่นี่ เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างหมอนั่นกับคุณพี่ก็ไม่ธรรมดาแฮะ เดาไปเรื่อยนะเธอเนี่ย อี ฉันกับรองประธานไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อยส่วนเรื่องตั๋วน่ะฉันก็แค่นึกเสียดายก็เลยเอาไปให้รองประธานแค่นั้นเอง แล้วก็เรื่องสารภาพรักน่ะ ช่างมันเถอะมันก็แค่ข่าวลือเองน่ะข่าวลือก็แค่คิดกันไปเองเท่านั้นแหละ ว่าแต่เธอยังไม่ได้ปฏิเสธเลยนี่นาก็แล้วทำไมหนูต้องปฏิเสธล่ะคะก็เราสองคนเป็นเพื่อนสนิทสนิทกันนี่นาฮะ แต่แทนที่จะมามัวพะวงหนูคุณพี่สนใจทางโน้นก่อนดีกว่ามั้ง เหมือนว่ายายนั่นจะก่อติดเป็นตังเมเลเซียวลาชื่ออะไรนะ หวายไปไป ฮึ กลัวว่าจะมีผู้ชายมาวอแวฉันก็เลยแอบตามมาลงสมัครด้วยใช่ไหม ใช่มาใช่มา หา จริงๆ ถ้าเป็นตามปกติก็คงจะตอบปัดไปนั่นแหละ แต่ว่าเราอยากรักษาความสัมพันธ์ดีๆกับเธอไว้เพราะงั้นคงจะตอบปัดไม่ได้ละนะ ฉันมีเหตุผลน่ะ ใช่แล้วล่ะ เออ ไปวิ่งกันเถอะรองประธาน เขาสมัครมาวิ่งกับฉันหรอกอย่าเบลอ ใหญ่จิ้งจอกหน้าขนนั่นอยู่ดีๆหล่อนโผล่มาได้ไงยะ ประธานครับอยู่ๆทำอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเหอะหล่อนปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ทำแบบนี้มันขี้โกงชะมัดทั้งๆที่เราเป็นคนมาก่อนแท้ๆ หลูๆเองก็ไฟเขียวแล้วด้วยใครมันจะไปยอมให้คนอื่นคาบไปกินกันยะ ใหญ่นั่นใครอีกล่ะเนี่ยเหมือนจะอารมณ์เสียยิ่งกว่าเราซะอีกแต่ว่า เดี๋ยวก่อนสิยะนายมาวิ่งกับฉันไม่ใช่หรือไง ฮานะจังนี่เธอมาได้ไงนะ บังเอิญจังเลยนะคะไม่อยากจะรู้ว่ารุ่นพี่ก็มาลงสมัครกับเขาด้วย เอ๊ะทั้งสองคนรู้จักกันมาก่อนหรอครับ เคยเจอกันก่อนที่คุณหลูฮวาจามาสมัครเลือกตั้งนะจ้า จริงสิได้ยินว่ากำลังเตรียมอัลบั้มใหม่อยู่ไม่ใช่หรอ ได้สตูดิโอดีๆหรือยังล่ะ หืมสตูดิโอประธานก็รู้เรื่องที่ฮานะจังเป็นไอดอลหรอ ได้แล้วล่ะค่ะจะว่าไปสตูดิโอก็ไม่ไกลจากบ้านของไปเฉียวนี่นะไว้ถ้าว่างนายก็มาแวะเล่นที่สตูดิโอบ้างสิ ว่างๆก็แวะมาหากันนะ ทำไมจู่ๆถึงถามเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะรู้สึกไม่ชอบมาพากลยังไงก็ไม่รู้ อะจะว่าไปแล้วสตูดิโอนั่นเป็นของบริษัทไหนนะ ใหญ่นี่กำลังแกล้งทำเป็นไม่รู้จักฉันเหรอไม่สิไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะ เอาแต่ยิงคำถามไม่หยุดตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ยิ่งเราพูดเยอะตอนวิ่งมันก็จะยิ่งเหนื่อยง่ายกว่าเดิมอีกหรือว่า ใหญ่เจ้าเล่ห์เอ๋ย ถ้าไม่ไหวก็หยุดพักก่อนแล้วค่อยตามมาแล้วกันนะ เดี๋ยวพวกเราจะนำไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เป็นรอยยิ้มที่ชั่วร้ายมากเลยครับประธาน ยังไงก็สู้ๆนะฮานะ น่าเสียดายจังเนอะรองประธานงั้นเธอกับฉันไปวิ่งต่อให้เอ๊ะ เอ๊ะ อรุณสวัสดิ์ ไปคุง เอ๊ะรุ่นพี่หนิงอี้ นี่หล่อนก็มาด้วยเหรอยะหนิงอี้ รุ่นพี่ เออ <laughs> รุ่นพี่เองก็มาลงแข่งวิ่งมาราธอนด้วยเหรอครับ ผมก็นึกว่ารุ่นพี่ไม่ชอบกิจกรรมอะไรแบบนี้ซะอีก แล้วนี่ทำไมฉันต้องเกรงด้วยล่ะเนี่ย ใหญ่นี่ไม่ใช่แฟนจริงๆฉันหน่อย ไม่เห็นจะต้องกังวลเลยนี่ เอาละนะ ดับเครื่องสนสียา เฮ้ บังเอิญจังเลยนะหนิงอี้ ทางฉันเองก็บังเอิญเจอกับรองประธานเหมือนกัน ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฉันขอยืมตัวรองประธานหน่อยนะ ก็เอาสิ เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวฉันวิ่งไปก่อนนะ อะไรกันยะ นี่หล่อนที่ฉันกังวลเมื่อกี้ก็เหมือนคนบ้าเลยสิยะ ปกติรุ่นพี่เขาก็เป็นงี้แหละครับประธาน อย่าไปซีเรียสเลย งั้นหรอกเหรอ ก็เห็นปกติทำสายตาเย็นชาให้ตลอดก็นึกว่ามีนิสัยขี้หวงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของซะอีก คราวก่อนก็มองแรง ก็นึกว่าเตือนให้ฉันรักษาระยะห่างกับรองประธานซะอีก ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่ถ้ามองในมุมของรุ่นพี่เขา หล่อนอาจจะคิดว่าพวกเราก็ไม่ต่างจากเด็กอมมือที่เขาจะแย่งหมอนี่ไปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่เหรอคะ ยายหมา อู่เหยาเหยานี่หล่อนตามฉันมาเหรอ อาฮะ คงคิดที่จะเขี่ยฉันทิ้งสินะคะประธาน แต่ขอบอกเอาไว้เลยนะคะว่าฉันน่ะยากหน่อยนะคะ ใครมันจะไปยอมให้เธอง่ายๆล่ะยายแมวขโมย ก็คงจะไม่ยอมง่ายๆจริงๆนั่นละ งั้นก็มาวิ่งด้วยกันสิ ยายพวกมารหัวใจเอ้ย โบราณถึงได้บอกไว้ไง ว่าอย่าไว้ใจจิ้งจอกเจ้าเล่ห์สมซื่อเลย นึกแล้วเชียวว่าเป้าหมายของพี่สาวคือไปเฉียบจริงๆ แต่เล่นแบบนี้มันก็ไม่ขี้โกงไปหน่อยหรอคะ เล่นใช้วิธีสกปรกแบบนี้ตัดคู่แข่งหน้า ขืนเป็นแบบนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามพวกนั้นไปไม่ทันแง่เลย ลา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 พัสดุกำลังไปส่งนะคะ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละที่เขาเรียกว่าสวรรค์เป็นใจละ คุณพี่สาวคะ ไม่ทราบว่าขับไปถึงเส้นชัยหรือเปล่าคะ หนูขอติดรถไปด้วยนะคะ ก็ได้อยู่หรอกนะคะ แต่แบบนั้นมันไม่ขี้โกง ไปเถอะค่ะ ส่วนพวกนายวิ่งไปให้เต็มที่เลยไปเชียว แล้วมารอดูกันว่าใครจะได้เป็นหัวเราะเป็นคนสุดท้าย ฮะ แอม เอ๊ะ เธอมาลงแข่งวิ่งพร้อมกับคุณเหยาๆงั้นเหรอ รอยยิ้มจะได้อีกแล้ว ถ้าจะไม่ผิดคุณเหยาเหยาเก่งกีฬาหลายประเภทเลยนี่นา มีอะไรบ้างนะ จะเล่นมุกนี้อีกแล้วใช่ไหมครับ ประธาน ประธานก็เถอะค่ะ ตอนวิ่งอยู่ไม่ควรคุยกันนะคะ ถึงฉันจะไม่เป็นไรก็เหอะ เพราะยังไงที่ชมรมยิงธนูของฉันก็มีการฝึกเพื่อเพิ่มความจุของปอด เพราะฉะนั้นแค่วิ่งไปพูดไปเนี่ยสบายๆค่ะ ฮะ ชิวๆ ถึงจะมีไอ้นี่ใหญ่แต่มันก็ไม่ได้ช่วยหรอกนะคะ เออ แต่ก็อย่างว่าแหละนะ ประธานนักเรียนที่ไม่เคยเล่นกีฬามาพูดไปวิ่งไปมันก็จะไม่ไหวนั่นล่ะ อึ๊บ <laughs> ถูกตอบกลับแบบหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยนะครับประธาน ขนาดผมยังรู้สึกอายแทนเลย หยีหัวเราะอะไรหยา ฉันน่ะนะ เห็นงี้ก็แข็งแรงพอตัวนะ เหมือนการจะเตะนี่ออกจากสนามจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้วแฮะ แต่จะว่าไปแล้วมันจำเป็นที่จะต้องไปเข้าเส้นชัยด้วยงั้นหรอ ลองแกล้งล้มดีไหมนะ แกล้งทำเป็นขาแพลง แน่นอนว่ารองประธานต้องสนใจฉันแน่ จากนั้นฉันก็ให้เขาพาไปโรงพยาบาลหรืออะไรสักอย่าง ในเมื่อไม่ว่าจะทำยังไง ก็หนีไม่พ้นยายหนิงอี้ที่รออยู่ที่เส้นชัยอยู่แล้ว งั้นทางที่ดีเราแยกรองประธานออกไปจากตรงนี้ดีกว่า ไหว เอาระวังหน่อยสิคะ หืม เกือบล้มแล้วไหมล่ะคะประธาน เกือบไปแล้วเนอะ ถ้าฉันไม่สังเกตเห็นเมื่อกี้เนี่ย ประธานคงล้มไปแล้วนะคะ อี นี่หล่อน คิดจะเป็นกขคไปถึงไหนยันเนี่ย อุตส่าห์ช่วยแท้ๆทำไมมาว่ากันแบบนี้ล่ะคะ หา นี่เหรอการเล่นใช่ไหมเนี่ย อุ๊ย เอ๋ ยาโฮเหนื่อยกันหน่อยนะคะทุกคน เอานี่ รับน้ำเย็นๆไปดื่มให้ชื่นใจกันหน่อยสิ วิ่งมาตั้งไกลขนาดนี้ไม่มีทางที่คุณพี่จะไม่เหนื่อยหรอกไม่ว่าไงคุณพี่สาวก็ต้องหยุดพักหายใจและในจังหวะนั้นเองเราก็แค่ไปเอาตัวไปเฉียวมาไงล่ะนี่แหละที่เขาเรียกว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ขวดไหนดีนะ พอแค่นั้นละ เอ๊ะ วาย แฟนของอีตานั่นนี่นา ไงถึงมาอยู่นี่ได้ล่ะคราวที่แล้วเราก็เพิ่งโดนมองแรงมาหยกๆหรือว่าคราวนี้ก็ด้วยเหรอ สวัสดีค่ะรุ่นพี่ เธอน่ะ เฮ้ยตายแล้วฉันไม่รอดแง่เลยคราวนี้ตายอย่างเขียดแน่เรา ไม่ใช่นะคะฉัน จู่ๆเป็นอะไรไปน่ะ ฉันแค่จะถามว่าจะเอาน้ำขวดนี้เฉยๆเอง เอ๋ อ๋อ ขอบคุณค่ะ แล้วใครที่ไหนเขาจะให้ปล่อยจิตสังหารออกมาแบบนั้นล่ะคะ แต่จะว่าไปก็แปลกแฮะไงเอาน้ำไปตั้ง2 ขวดแน่ หรือว่าจะกินทั้ง2 ขวดเลยเหรอสงสัยคงหิวน้ำละมั้ง จะว่าไปแล้วทำไมถึงจ้องไปที่เส้นใจไม่วางตาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ หรือว่าคนคนนี้ก็มาดักรอ ทำไมยังไม่ไปอีกล่ะรอใครอยู่งั้นหรอ เอ๊ะ จะว่าไปก็เกือบลืมไปเลยนี่เนอะเธอน่ะเคยเป็นเพื่อนสมัยเด็กกับไปคุงนี่นาหรือว่ากำลังรอเขาอยู่งั้นหรอ แต่การมารอเอาน้ำให้เขาที่เส้นใสเนี่ยหน้าที่ควรจะเป็นฉันที่เป็นแฟนเขาเธอไม่คิดงั้นหรอ เออ ก็ถูกละไม่สิฉันเป็นคนมาก่อนไม่ใช่หรือไงยะ รุ่นพี่ฮานะจัง หืม ทั้งสองคน มาถึงเส้นชัยกันก่อนแล้วหรอกเหรอ แล้วมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้งั้นเหรอครับ ตายแน่ตูตายแน่ตูตายแน่ตู อย่าบอกนะว่าทั้งสองคนจะมาเปิดศึกกันตรงนี้นะ ประธานก็ดูเหมือนจะไม่ยอมใครซะด้วย ส่วนรุ่นพี่ก็ มิหนำซ้ำยังมียายหมาบ้ากับฮานะจังอีก แล้วขาตรูมาเด้งอะไรตอนนี้ฟันเนี่ย รองประธานดูเหมือนจะเป็นโรคกระดูกพรุนน่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเป็นคนอาสาพาเขาไปห้องพยาบาลให้เองแล้วกันนะ กระดูกพรุนประธานเป็นคนถีบผมล้มไม่ใช่เหรอครับ ไปกัน ไม่จำเป็นต้องรบกวนเธอหรอกถังชิน เธอยังมีหน้าที่ประธานนักเรียนที่ต้องไปดูแลความเรียบร้อยของกิจกรรมอยู่ไม่ใช่หรือไงแล้วอีกอย่าง นี่ก็แฟนฉัน ฉันดูแลเองได้ ไม่จำเป็นต้องรบกวนพวกเธอหรอก หนี ยังไงนี่ก็เป็นโอกาสทองที่จะทำคะแนนละนะ อีกอย่างตำแหน่งของฉันในตอนนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอ้ำอึ้งเหมือนยายสองคนนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว รอเดี๋ยวก่อนสิ เธอไม่เอาแต่ใจเกินไปหน่อยหรอ ถึงแม้ว่าเธอจะมีสถานะเป็นแฟนแต่ว่าพวกเราก็นับว่าเป็นเพื่อนของรองประธานไม่ใช่หรือไง เธอคงไม่อยากให้รองประธานทำตัวลืมแม่หลังมีเมียหรอกนะ จริงด้วยทำแบบนั้นก็ได้นี่นา ถึงแม้จะไม่มีสถานะเอาไปสู้คำว่าแฟน แต่แบบนี้ก็ได้อยู่แล้วนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ นี่เองก็ถือว่าเป็นความห่วงใยในฐานะเพื่อนแล้วนะคะ จะว่าไปแล้วรุ่นพี่มีแข่งว่ายน้ำตอนบ่ายนี่นา ไม่ได้ไปเตรียมตัวเหรอคะ ไอ้เราก็อุตส่าห์มีน้ำใจกะจะเอาน้ำมาให้เพื่อนสมัยเด็กสักหน่อย แต่รุ่นพี่จะมากีดกันหนู เพราะว่าความหึงหวงของรุ่นพี่ไม่ได้นะคะ หัดใจกว้างหน่อยสิคะ ถ้าขี้หวงไม่เข้าเรื่อง เดี๋ยวก็ได้เลิกกันหรอกค่ะ ใหญ่พวกนี้กำลัง รุมเราอยู่สินะ